สวัสดีครับ ผมครูสและนี่คือ World of Warship วันนี้อยู่กับเรือ Cruiser ขนาดใหญ่ Large Cruiser สายพันธุ์ฝรั่งเศสนะครับ ที่เป็น สายใหม่ เมื่อปี 2 ปีที่แล้ว หรือ 3 ปีที่แล้วก็ว่าได้ แล้วก็ยังเป็นสายหนึ่งที่ผมว่าค่อนข้างยังโหดอยู่นะครับ ก็คือ Marseille นะครับ Marseille นะครับหรือที่คนไทยอาจจะคุ้นชื่อจากทีมฟุตบอลนะครับโอลิมปิก Marseille นะครับ ก็คือ Marseille แหละเรียกแต่ผมจะเรียกว่า Marseille แล้วกัน เรียก Marseille แล้วกัน <laughs> จะได้คุ้นหูอ่ะ Marseille นะครับ มันเป็นเรือ tier 10ที่ มีจุดเด่นนะครับ คือปืนขนาดใหญ่สำหรับ cruiser นะครับ 330มิลลิเมตร Maneuverability ที่ดีเพราะว่ามี engine boost ฝรั่งเศส และก็มี ของ kit kat นะครับ แบบ tool kit นะครับ เหมือนกับฝรั่งเศสหมดเลยนะครับ ก็ ครบเครื่องนะ เหมือนเฮนรี่เลย Hydro Speed Boost Heal แล้วก็ Main Battery Reload Booster นะครับ ก็ ถือได้ว่าเป็น compensation ที่ ดีสำหรับเรือ Cruiser ที่ tier 10นะครับ Marseille เป็นเรือที่มีปืน Layout อยู่ข้างหน้าหมดนะครับ A B C นะครับทำให้ลำนี้เนี่ยมันเล่นแบบเอาหน้าชนเข้าไป ด้วยความเร็วสูงสุด แล้วก็ ยิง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  แล้วเวลาถอยเนี่ยมันก็จะยากนิดนึง เพราะว่าเราเป็นเรือใหญ่นะ มันก็ถอยยากอะไรยาก แต่พูดตรงๆนะ ว่า สุดยอด เป็นเรือลำหนึ่งนะครับ ที่เป็นสายวิจัยแรกที่ผมเล่นมาหลังจาก กลับมาเล่นช่วงปี 2022 หรือเปล่าจำไม่ได้ หรือ 2021 ที่กลับมาเล่นจริงๆจังๆเป็นสายแรกที่ผมเอาขึ้นมา เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยไอเชอร์บอกนะครับ ที่เป็นเรือ tier 8เนี่ยค่อนข้างเป็นเรือที่ สุดยอด นะครับเห็นมาก่อ30 7 27 ใน tier 8 แล้วพอขึ้นมาเบรสก็ถือว่าเป็นแบบ เรือที่ฟาร์ม operation ได้ดี เอ้ยต้องพูดว่าเชอร์บอกเนี่ยเป็นเรือที่ฟาร์ม operation ได้ดีเลยทีเดียว ก็เลยเล่นมันๆตอนนั้นไปนะครับ แต่ก็ ตอนหลังก็ขึ้นเบรสขึ้น Marseille มา ก็เปลี่ยนจากปืน 305 เป็นปืน 330 นะครับ ก็มี คือจาก ถ้าให้พูดตรงๆ ผมรู้สึกว่าแบบการวางปืนของเบรสเนี่ยมันดีกว่าไอ้ Marseille แค่ว่ามันพอมันเป็นเรือ tier 9ใช่ป่ะ มันก็ มีข้อเสียเรื่องเกาะแทน ซึ่งไอการวางปืนของเบรสเนี่ยมันดียังไง เดี๋ยวเราจะให้ดูก็คือ Marseille เนี่ยมันมีปืนข้างหน้า 3 กระบอก ใช่ไหม แล้วก็พอเป็นเบรสเนี่ยมันเป็น 2 คือมันเป็น Chambard ขนาดเล็กอะ่ะ มันเป็น mini Chambard อะมันก็เลยแบบดี เพราะว่ามันยิงได้เลย มันไม่ต้องเอียงเรือยิงเหมือนกับ Marseille ที่แบบ เราต้องเอียงเรือนิดหน่อยเพื่อยิงนะครับ เนี่ยเห็นปะ เนี่ยคือเราต้องเอียงเรือนิดนึงเพื่อเปิดปืน9กระบอก ในขณะที่ไอ้เบรสเนี่ยมันยิง มายิงได้เลย ซึ่ง ก็แลกมากับการที่ Marseille นะครับเขามีเกราะที่ดีขึ้น ถ้าเทียบกับเบรสนะ โอเค มา อุปกรณ์นะครับ ผมก็ใส่เป็น Main Battery Armament Modification 1 Engine Boost Modification เพื่อเพิ่มความไวของ เพื่อเพิ่มระยะการใช้งานของ Engine Boost นะครับ Aiming System มาตรฐาน Cruiser แล้วเนี่ยเป็น Large Cruiser เพราะงั้นเนี่ย ตามคำแนะนำเนี่ยเขาจะให้ใส่เป็น Damage Control แต่ผมก็เอา Propulsion ดีกว่า เพราะว่า เราจะเอาเร่งเครื่องแบบขึ้นสุดลงสุดไงแบบยกย้ายใส่สะโพกอะไรเงี้ยก็จะคุ้มกว่า สองช่องสุดท้ายก็เป็นมาตรฐาน Cruiser นะครับ ก็เป็น Concealment กับ Main Battery Reload นะครับ อุปกรณ์ก็พูดไปแล้วก็มีดับไฟ Damage Control Party นะครับ Hydroacoustic Search Engine Boost Repair Party แล้วก็ Main Battery Reload Booster นะครับ ก็มาตรฐานของเรือฝรั่งเศสหมดเลย Hydro ก็ 5 กิโล35 3.5 spot ต่อนะ แล้วก็มี Main Battery Reload Booster 15 วิเหมือนกับ Henry นะครับ แต่ว่า จะใช้ได้ไม่บ่อยกว่า Henry เพราะว่าปืนเราโหลดนานกว่านะครับ โหลด 21 วินั่นเอง ธงนะครับก็จะใส่เป็นธงเลือดนะครับ เพื่อเพิ่มเลือด survivability จาก 66,000 กว่าๆให้กลายเป็น 70,300 นะครับ ถือได้ว่าเยอะมากนะครับ Indian Yankee นะครับ แล้วก็เพื่อลดโอกาสติดไฟอย่างที่บอกลำนี้เป็น Large Cruiser เพราะงั้นเนี่ยเวลาติดไฟมันจะ 60 วิ เราก็ต้องใส่ธงนี้เป็นไม้เบือกประดับเป็นเปลือกธงหลักเลย เพื่อที่ว่าจะได้ไม่โดนไฟคอกตายนั่นเอง เซราไมนะครับธง speed เพื่อเพิ่มความเร็วสูงสุดจาก 33 ให้เป็น 34.7 ธงลด cooldown และก็ธงเลือด heal นะครับ เพื่อธง heal นะ เพื่อเพิ่มรอบ heal ให้เราแบบ action ได้นานขึ้น จุดเด่นลำนี้นะครับอยู่ที่เลือดที่เยอะมากนะครับ 66,000 กว่าๆแล้วก็มีปืนใหญ่ 330มิลลิเมตรนะครับ ที่มีโอกาสติดไฟ 35 เปอร์ ถือได้ว่าดีทีเดียว reload 21 วิ พอบวกกับ main battery reload booster แล้วเนี่ยทำให้เราสามารถยิงได้2 salvo ใน1 use นะครับ ก็คือ confirm ได้เลยว่ายิงได้2 salvo แน่นอนนะครับ ถัดมาที่พูดไม่ถึงก็ไม่ได้ก็คือ secondary นะครับลำนี้เป็น secondary 139มิลลิเมตรนะครับทำให้เจาะเกราะที่ 23 มี improve immersion นิดๆหน่อยๆ ก็ถือได้ว่าค่อนข้างดี แต่ว่าก็ไม่ได้หวือหวา หรือว่าจะ ใช้ได้อะไรขนาดนั้นนะ ระยะยิง 19.6 นะครับ ก็ถือว่าไกลสำหรับเรือ cruiser เลย Air Strike 8กิโลมาตรฐานทั่วไปนะครับ ก็ไม่ได้ดีอะไร A Defense ก็ถือว่าพอมีนะ เพราะว่าเป็นใช้ปืน 40 มิลลิเมตรโบฟอร์ ที่เป็นปืนแบบ อเมริกันชน ก็พอจะมี damage บ้างอะไรบ้างแต่ระยะก็ยังขาดอยู่นะครับ ก็ Active เขาจะอยู่ที่ประมาณ 3.5 กิโลเมตร ก็ไม่ได้หวือหวาอะไรนะครับ ถัดมา ไปดูกันต่อที่ Manual นะครับ ก็ 34 นะครับ 770 ก็ถือว่าไม่ได้ วงเลี้ยวน่าเกลียดนะ ระยะ speed 33 บวก speed 34.7 นะครับ แล้วก็บวกกับ Engine Boost 15 เปอร์ก็ถือได้ว่าไวแล้ว 40 กว่าน็อตแล้ว แล้วก็สุดท้ายก็ Rudder Shift Time 14.5 อันนี้เป็นแบบ ข้อด้อยของเขานะ เพราะว่าแบบเป็นเรือใหญ่ Rudder Shift Time ก็เลยจะน้อยนิดนึงนะครับ คือเราจะสามารถเอา Concealment ออกไปใส่เป็น Rudder Shift ก็ได้นะครับ แล้วแต่คนเล่น แต่สำหรับผมผมเล่น Full Conceal ดีกว่า เพราะว่า Concealment นั้นสำคัญกว่านั่นเอง อันนี้แล้วแต่ preference แต่ละคนนะ ก็ ไม่สามารถเป็นแบบ เป็น guideline แล้วกัน เออ พูดว่าเป็น guideline แล้วกัน แต่ว่า ไม่สามารถชี้นำแบบ 100%ได้นะครับ โอเค ถัดมานะครับเป็น concealment นะครับ 11.6 นะครับสำหรับเรือขนาดใหญ่ขนาดนี้ก็ถือได้ว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียว มีค่าพรางในควันนะครับอยู่ที่ 12.1 ก็ถือได้ว่าค่อนข้างดีสำหรับเรือ cruiser ลำใหญ่ ปืนใหญ่ ปืนโตนะครับ พอเป็นปืน 330 เนี่ยทำให้overmatch 16 light cruiser ได้นะครับ แต่ว่าลำนี้ก็แลกมากับความแม่นยำนะที่ค่อนข้างน้อยนะครับ ใช้เป็น Battle Cruiser Dispersion ก็จะ น้อยกว่าพวก cruiser แล้วก็ Sigma ลำนี้ก็น้อยนะครับ ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นอยู่ที่ 1.8 ก็ไม่ถึง 2.0 เหมือนกับ cruiser ทั่วไป แต่ก็เขามี main battery reload เป็นแบบ compensate ให้เพื่อที่ว่าแบบจะได้ยิง double shot ได้สบายใจนั่นเอง นะครับ โอเค main battery reload ก็โหลด 80 วินะ ก็ไม่ได้ช้ามาก ก็พอๆกับ อุปกรณ์อย่างอื่น นะครับ แต่ว่าไฮไลท์สำคัญของเขาเนี่ยก็คือ Armor ครับเกราะลำนี้เนี่ยข้างหน้า 25 นะครับ เพราะงั้นเป็นจุดอ่อน weak spot ของเรือ cruiser อยู่แล้ว ด้านข้างครับ 30 นะครับ เป็นมาตรฐานของเรือ cruiser tier 10 แต่เขาจะมี casemate อันใหญ่นะครับ แล้วก็มี armor skirt ที่เป็นแบบ slope ด้วยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวปิดก่อน นี่เห็นปะอันนี้คือ Citadel นะ เขาจะอยู่ผิวน้ำพอดียิงได้นะครับ เคยยิงโดนอยู่ แต่ว่ามันก็มี slope อยู่ 25ทำให้แบบเรือ cruiser ด้วยกันเองอะยิงยากนะครับ แต่ battleship ก็จะ overmatch เข้าไปได้เลย จุดเด่นที่จะโดน overmatch ได้ง่ายๆ คือตรงตูดนะครับ เพราะว่า ตรงหัวเนี่ยมันจะเล็กกว่า เดี๋ยวดูนี่เห็นปะซีมันจะเล็กคีบ แต่ตรงตูดมันจะใหญ่กว่าทำให้แบบมีเนื้อเยอะนะครับ โดนซีได้ง่าย แล้วก็มีชั้นอะไรต่างๆตรงนี้นะครับ ที่จะเป็นแถบรัดกระสุนอยู่ ทำให้ค่อนข้างที่จะมีปัญหาเวลาเจอยิงด้านหลังนะครับ ก็อย่างที่บอกไป ปืนหลังก็ไม่มี พอโดนเขายิงด้านหลังก็มีโอกาสเข้าซีอีก ก็เลยเป็นเรือที่ เจ็บช้ำมากนะครับ เวลาโดนเขาแบบ ลอบกัดลอบทำร้ายนั่นเอง แต่จุดเด่นนะครับลำนี้ก็คือเป็นแบบเดียวกับ Alaska Layout นะครับ คือมีเกราะข้างบน 36มิลลิเมตรนะครับทำให้เขาสามารถกันกระสุน Battleship Overmatch หลังคาได้นั่นเอง แต่ว่ามันก็จะมีแบบ trapping บางจุดที่จะแบบมีโอกาสกระสุนเข้านะ อย่างเช่นตรงเนี้ยที่แบบ ยิงเข้ามาปุ๊บกระสุนมันอาจจะเสียบเข้าไปตรงนี้แทนนะครับไม่โดนตรงนี้ไม่โดนตรงไม่โดนแบบเกราะ 36 แต่ไปโดนเกราะ 30 มันก็เด้งออกได้นั่นเอง มันก็ทะลุเข้าไปเลยได้นะเออไม่เด้งออก แต่โดยรวมก็ถือว่าหนามากๆลำหนึ่งนะครับ แล้วก็ลายพรางของเขาก็มี2สีนะครับ เป็นสไตล์ฝรั่งเศสเหมือนเดิม two-tone เหมือนกับที่เฮนรี่ก็มีเฮนรี่ก็เป็น2สีแบบนี้แหละผมเลยยังพอรับได้อยู่ แต่ถ้าเป็นแบบ Patches อื่นที่แบบสองสีนี่ก็แปลกๆละ ก็เป็นน้ำขาวนะครับกับไอ ขาวเทา ซึ่งผมก็ใช้ขาวเทาแหละ เพราะว่ามันสวยดี skill ผู้การนะครับก็ มาตรฐานทั่วไปนะครับ อัพเป็น Green Gear นะครับ เพื่อเพิ่มการหมุนปืนรองนะครับ เพราะไอ้ปืนหลักนะครับ เพราะว่าลำนี้ปืนหมุนช้า เป็นแบบจุดอ่อนอีกแล้วนะครับมันช้ากว่า battleship บางลำอีกนะครับ36 นี่ขนาดอัพแล้วนะเนี่ย คือพอเราใส่ reload ปุ๊บมันก็เหลือ36 มันก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ช่อง 2 ผมอัพเป็น priority target เพื่อให้ดูว่ามีเรือลำไหนกำลังเล็งเราไหม ช่อง 3 เป็น super engineer และช่อง 4 เป็น concealment expert ช่อง 5 ผมอัพเป็น adrenaline rush และก็เป็น close top grade gunner เพราะว่าอย่างเราเล่นระยะใกล้นะครับ ก็ วิ่งวิ่งอัพ close personal เข้าไป เราจะใช้ต้องใช้แบบ buff reload 8 เปอร์เพราะว่าปืนเราโหลดช้านั่นเอง จากนั้นเนี่ยมันก็จะเหลือ choice ให้เลือกอีก4 point นะครับ ก็ จะลงเป็นเลือดนะครับ เพื่อเพิ่มเลือดให้เป็น 7,550 หรืออาจจะลงเป็น gun feeder สับกระสุนก็ได้ อันนี้แล้วแต่คน แต่ลำเนี้ยก็มันต้องสลับกระสุนต้องลงสลับกระสุนจริงๆแต่ว่าผมแต้มไม่พอ จริงๆมันต้องลงสลับกระสุนแล้วก็จะเป็นเลือดนะ อันนี้คือแบบมาตรฐานแต่ว่าแต้มเราไม่พอจะสับกระสุนเพราะงั้นก็ เดี๋ยวใช้ main battery reload booster เอานะครับ คือมันมีสับกระสุนเนี่ยมันทำให้ลำนี้มันเล่นคล่องขึ้น เพราะว่าเรา <coughs> บางทีอ่ะเรายิงเขาไม่เข้าเราก็ต้องใช้ HE ใช่ไหมแต่พอเราวิ่งไปถึงจุดที่เราจะยิงอ่ะเราต้องใช้ AP เราก็จะสับกระสุนมาไวขึ้น เพราะว่าลำนี้อย่าลืมว่าปืนมันใหญ่330 ซึ่งไอ330เนี่ยมัน overmatch แล้วมันยิง ค่าเจาะมันก็สูง มันยิง battleship ได้ มันยิงข้ามยิงกาบเรือได้ค่อนข้างดี นะครับ 850 880 875 870 อะไรเงี้ยกระสุนมันค่อนข้างไวโอเคอยู่ ในระดับที่ฝรั่งเศสนะครับ ก็ไม่ได้ไวมากถือว่าแบบรัสเซีย แต่ว่าก็ไวกว่าเรืออเมริกา แต่ว่าก็มี damage สูงนะ AP เขาก็ 9,700 ก็ถือว่าดีเลยทีเดียว แล้วก็ HE ครับเขาเป็นแบบ Special Case เลยคือ เจาะเกราะ 55 ครับ ถือได้ว่าดีมาก คือแบบแทบจะเจาะเกราะได้ทุกลำแล้วในเกมนี้นะครับ แทบจะไม่มีเรือแบบดาดฟ้า 60 แล้ว คือมีน้อยนะครับก็พูดตรงๆว่า แค่นี้พอแล้ว คือใช้ได้ทั้งคู่ เพราะงั้นเนี่ยไอ้ skill เนี้ยมันก็ควรมี ก็น่าจะเป็นสับกระสุนแล้วก็สุดท้ายก็เป็นSurvive Expert นะครับ แต่ว่านั่นแหละ EXP ผมไม่พอที่จะอัพสับกระสุน นะครับ ก็ต้องเลือกเอา แล้วก็เอา core skill ที่สำคัญก่อนนั่นเอง โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็ไปลุยกันเลยดีกว่า สักแมตช์สองแมตช์นะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเกมจะไวจะช้าแค่ไหนนะครับ กับ Marseille ก็พูดตรงๆว่า มันก็เด็ดอยู่นะ ลำเนี้ยตอนได้มาตอนเล่นเองก็โอเคมันเป็นเรือที่แบบ ถ้าเขายิงแบบมั่วๆยิงเราไม่เข้าแน่นอน แต่ถ้าเรายิงเขาเข้าเนี่ย แต่ถ้าเขายิงเราเข้าเนี่ยมันก็เจ็บ จี๊ดเลย แล้วก็มันสนุกอะเวลาเราเล่นลำเนี้ยคือมันเป็นเรือฝรั่งเศสมันเล่นสนุกอยู่แล้ว คือพูดตรงๆว่าเรือฝรั่งเศสแล้วในเกมนี้หลายๆลำมันเล่นสนุกเพราะเรือมันไวมาก แต่ก็มีแบบ จังหวะที่มันเด็ดๆอยู่อย่างเช่นเวลาเจอ CV นะครับอีกแล้ว ทั่วไปนะ คือพูดตรงๆมัน ไม่มีใครอยากเจอหรอกครับ CV แต่มันก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันก็มี โอเค แมนเฟรด ลิชอปเฟนนะครับกับแม็กซ์อิเมลแมน คู่นี้เดือด
このビスマルクに続け。
ในทางกลับกันนะครับก็มียามาโตชิกิชิมะรีพับบิก
鉄血の進軍は誰であろうと止められない。
คริสโตเฟอร์โคลัมโบ2 ลำแล้วก็ซาโอเซเบรัสคาซิล่า แล้วก็มิโนทอร์มาเซแล้วก็4501ฝั่งเรานะครับ ฝั่งคาตู้เป็นแม็กซ์อิเมลแมนยามาโตชิกิชิมะครูเซน เบอร์กันดี ลูเกอร์ดีโรเลียบิสเบนมอสควาปรินซ์อาราเบิร์ต มาเซเหมือนกันอีกแล้วอูเทคแล้วก็เควันนะครับ เควันนี่เหมือนชื่อหมาเลยปะ <laughs> หรือเปล่านะ ใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเราจะ ต้องแบบไปตังก่อนนี้ก่อน เพื่อที่ว่าไปสร้างคอร์สไฟล์ อย่างโน้นนะเรามีเรดาร์ไหมมีไม่มี ไม่มีโอเค มิโนทอร์เอาควันมา เดี๋ยวผมขอเช็คควันนะก่อน โอเคมิโนทอร์ regen mod ควัน113 วิ บิสเบนนะครับเป็นเรดาร์มอสควานะครับเป็นเรดาร์อาราเบิร์ตเป็นเรือวิ่งใส่ มาเซ่กับอูเทคก็ เป็นเรือแบบทำเกมมาเล่านะครับแล้วก็อันในอูเทคก็จะเป็นเรือยนต์ bomb นะ ข้อเสียลำนี้ก็เหมือนที่บอกไปนะครับก็คือไม่มีตอร์ปิโดนั่นเอง คือ แบบ เสียดายนะเป็นเรือ cruiser ใหญ่แต่ว่าไม่มีตอร์ปิโดมันก็แบบ ทำให้แบบ fear ความกลัวอะไรเงี้ยมัน fear factor มันน้อยลงเพราะว่าแบบมีตอร์ปิโดมันแรงกว่ามันอะไรกว่าโหดกว่า แต่นานาจิตตังครับคือมันก็เราก็มากไม่ได้นะ เราก็พูดมากไม่ได้เพราะว่าเราแบบ เราก็มีปืนที่ใหญ่แล้วไง ใช่ไหม คือพอเรามีปืนเราโหดอะไรเงี้ยมันก็แบบ มันก็จะทดแทนกับไอ้ที่เราเสียไปนั่นก็คือตอร์ปิโด ปืนโหดเรือหลังคาแข็งแล้วก็วิ่งไวอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างโอเคแล้วนะสำหรับบางคน ก็จะเอามากกว่านี้ก็อาจจะต้องโดนลดปืนสเปคปืนไปอีก <laughs> ซึ่งแค่นี้มันก็ไม่แม่นแล้วนะ <laughs> แต่ใดๆก็ตามครับเราก็จะวิ่งตัดตรงนี้ไป มีลอเรียกับบริสเบน คืออยากยิงมากเลย แต่ว่ายังก่อนต้องหักห้ามใจไว้ก่อน ว่ามีลอเรียอยู่ตรงนี้
敵の戦艦を発見。
ต้องยิงสูงนะ เพราะว่าเขาเลี้ยวไงมันต้องยิงสูงหน่อย โอเค
占領に取り掛かる。
โอ้ nice คือปืนเราโหดอย่างที่บอกปืนเราโหด
敵の巡洋
แล้วลอเรียมันเป็นเรือที่ อุ้ย อุ้ยโคลัมโบปะเนี่ย
敵の戦艦を発見。
เป็นเรือที่วิ่งไวนะเราพูดตรงๆว่ามันวิ่งไวจริงๆ แต่ว่าซีมันก็โหดด้วยซีมันแบบยิงง่ายแต่ว่าเรายิงไม่ได้ด้วยสเปคปืนเราตอนนี้ นะครับโอเคข้างหน้าเรามีเบอร์กันดี เดี๋ยวจะต้องแบบ ยึกยักละ อีเมลแมนมาแล้ว โคลัมโบเรานี่ควันหนึ่งกระป๋องไหมโอเคควันหนึ่งกระป๋องเป็นลีเจนมอด ควันหนึ่งกระป๋องเป็นลีเจนมอดโอเคจบการพิสูจน์ แต่ผมลองนี้นะครับ เพราะว่าอีเมลแมนเนี่ยน่าจะเข้ามาละ เพราะงั้นเราต้องเอาเกาะเป็นโล่กันเครื่องบินกัน การเรายิงเมื่อไหร่ปุ๊บก็จบเลยนะก็กด burst เลยเขาน่าจะเข้ามาจากข้างหลัง โอเค burst ทันพอดี เกือบไม่รอดเนี่ย เขาจะแทงใคร แทงโคลัมโบโอเค งั้นเดี๋ยวเราขึ้นหน้าไป อ่ะได้เวลาใช้เร่งเครื่อง
片付けるわよ。
มีอูเทคอยู่ตรงนี้เพราะงั้นผมจะ speed ถอย เอ้ยเร็วไปเร็วไปเร็วไปหนุ่มไอ้หนุ่มเร็วไปไอ้หนุ่มเร็วไป โอเค หลบบูเตอร์ได้
この程度の戦果は当然。
อย่างที่บอกปืนเราโหด <laughs> ปืนเราโหดแต่เมื่อกี้แบบไม่คิดว่ามันจะรีวาร์ด <laughs> ปืนเราโหดจริงปืนเราโหดจริง <laughs> ปืนแล้วก็สุนมันแบบมันไม่ได้เร็วด้วยแบบว่าสุนมันช้าแบบฝรั่งเศสอ่ะ อันนี้เดี๋ยวเรารอกัน ขึ้นหน้าไปอีกรอบหนึ่ง ขยับขึ้นหน้าไปอีกรอบหนึ่งแล้วค่อยไอ้นี่ โอเค แต่ซิม่ามัน 1.8 นะอันนี้มันไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่แต่เมื่อกี้คือแบบ <laughs> วาร์ปจริงอะไรจริง
味方が有利ね。でも油断はしないで。
โอเคได้เวลาดันละเดี๋ยวเราจะดันขึ้นไป มีชิกิอยู่ก็ต้องแลกเลือดนิดนึงนะครับ ก็คิดว่ามันถึงเวลาที่เราจะต้องขึ้นหน้าไปละ คืออย่างน้อยเราก็ปัดกระสุนชิกิที่มันลงหลังคาได้อยู่ในระยะนี้เพราะงั้นก็ไม่ต้องเสี่ยงมาก นั่นเอง 4501 ของเราก็ กำลังทำหน้าที่อย่างราบรื่น นะครับแต่ว่าบริสเบนเนี่ยก็เป็นเรือที่ไม่ค่อยอยากสู้เท่าไหร่ เพราะมันน่ารำคาญนะแต่ผมก็ยิงไปละ โอเคไม่เพนเรา overmatch เขานะแต่ว่าเราต้อง กระชับพื้นที่หน่อย คือต้องระวังข้างหลังนะ โอเค reload booster ครับ เขากำลังเลี้ยวพอดีมีโอกาส pen อยู่ โอเค กดควัน
前方に魚雷確認。
โอเคเดี๋ยวเขาจะเลี้ยวออกแล้ว เราต้องเลี้ยวเข้าโอ้ยปืนหลังไม่ได้ยิงโอเคได้หนึ่งซิเยี่ยม
やるわね。
ยิงตรงนี้โอเคพอ โอเคอีเมลมานะครับแต่เราก็จะเลี้ยวออกนะครับ โอ
前方に魚雷確認。
้ซิเรียบร้อย อีเมลมาเนี่ยมันเป็นเรือที่กระสุนช้าแต่ว่า เอ้ยหมายถึงว่าตอมันช้านะแต่ว่าเรานี่ไง
速やかなる対処を頼むわ。
คือ เราก็ไม่ไหวนะถ้าแบบเจอ
対応が完了したわ。
CV เงี้ย
次は気をつけて。
เจอ CV โถมันก็ไม่มีใครไหวหรอกพูดตรงๆ แต่ระหว่างนี้เราก็จะ ยิงครับยิงไปเรื่อยๆเพราะว่าเครื่องบิน spot ไงถ้าไม่มีเครื่องบิน spot เราก็ฟิวละ
右舷に魚雷確認。
เราก็เอา damage ไปเลย
気をつけて。
คือมัน spot ได้มันก็ เอาเถอะเอากับมัน spot ได้เราก็ยิงไปเลยระหว่างเนี้ยระหว่างที่มัน spot เพราะไหนๆเราก็แบบไม่ได้หายตัวแล้วไง แต่ว่าอย่างที่บอกคือลำเนี้ยมันเจอกับ cruiser เนี่ยลำเนี้ยมันแบบ สามารถแบบทุบหัว cruiser เละได้หมดอะ <laughs> เพราะว่ามันเป็นเรือที่ ออกแบบมาเพื่อฆ่า cruiser มันในคาบของแบบเรือใหญ่ นะครับ แต่ว่า CV โถมเราละ งั้นเดี๋ยวเราต้องใช้เกาะเป็นเพื่อนนะ โอเค แคปได้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะเลี้ยวเข้าเกาะไป เพราะว่าเกาะข้างเรามันไม่กัน โอ้โห
戦場に火災発生。爆沈はさせない。
ได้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  ฮิวสู้ก่อนฮิวสู้ก่อน จนกว่าจะเข้าที่ปลอดภัย
エンジンブースト解除。お疲れ様。
ไกลๆไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่แล้วนะ โอเคระหว่างนี้ก็หลบครับ เรียบร้อย
対応が完了したわ。次は気をつけて。
เดี๋ยวเรา รอของดีแป๊บนึง เลือดเพิ่มอะไรเพิ่มก่อน เพราะว่าตอนนี้ไม่มี battleship อยู่หน้าเรา แล้วแบบถ้าเราเข้าเนี่ยเราจะซวย เราก็รอครับ เพราะว่า CV แม่งก็โถมมันเนี้ย แม่งแบบน่ารำคาญเนี่ย ข้างบนแม่งเยอะไม่โถมเนี่ย มาโถมกูคนเดียวเนี่ย เพราะงั้นเราถอยก่อน อย่าไปรีบ ไม่รีบ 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 ไม่รีบเลย ผมแล้ว ไม่รีบเลย อยากยิงอยากทำอะไรทำเลย CV คือเนี่ยไม่รีบเลย ไม่สนแล้วเนี่ย ได้แผงสองแล้วเนี่ย โอ้ย ยาวๆเลย อิ่มหนำสำราญ โอเค ได้เวลาออกไปลุยแล้ว ออกไปซิ่งกันดีกว่า นม60คือของเราเริ่มมาละ 20 วิพวกนี้มันพอบู๊ได้ละ ถึงเวลาต้องบู๊แล้วนะครับ ไป reload booster ครับ ยิงขาบ CV แล้วก็เปิดเร่งเครื่องเลย
エンジンブースト始動。
มา
片付けるわよ。
โอ้โห ไม่ทัน ยิงกลับเขาไม่ทัน กระสุนเราช้าไปนะครับ ยังมาโต้เก็บไปก่อน โอเค ตาแรกก็เล้าใจขนาดนี้นะครับ
この勝利を鉄血の同胞たちに。
ยิง warp เมื่อกี้คืองงยิงนะ
指揮官、
คือแบบไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะโดนนะ
あなたもよくやったわ。
แต่ว่าก็นั่นแหละ
ありがとう。
มันก็ โอ้โห อันดับหนึ่งด้วย ดิวาสไตนะครับ คือ ลูเทคมันจอดอะเราก็ไม่สามารถอะเราก็ไม่สามารถจะแบบ จะบอกมันได้ว่าแบบ เฮ้ยมึงจะจอดอย่างนี้ดิ แต่แบบ <laughs> คือ เขาทำไปแล้ว เราก็แบบทำได้แค่แบบ ลาก่อนนะสหายอะนะครับก็ Battle Pass ก็ครบแล้ว นะครับ อาทิตย์หน้าก็เคลียร์ โอเค เพื่อไม่ให้แบบมันสั้นไปนะ เราก็จะเล่นอีกรอบแล้วกันนะ เวลามันยังพอได้อยู่ นะครับ Marseille เดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้ คือ พรุ่งนี้ผมมีธุระ ลืมไปว่ามีธุระ ก็ไม่ได้ต้องขออภัยด้วยนะครับก็ ขออภัยด้วยจริงขออภัยด้วยจริงคือไม่ เพิ่งนึกได้พรุ่งนี้มีธุระต้องไปข้างนอก แต่ว่าอย่างที่บอกลำนี้นะครับคือเห็นป่ะเราจะต้องเล่นยังไงก็คือแบบเราต้องหา position ที่แบบ เราต้องอยู่แบบ cross กับเพื่อนก็คือเมื่อกี้มีเซอร์บรัสอยู่ตรงกลางใช่ป่ะทำให้แบบกับไอ้ battleship อยู่ตรงกลางทำให้ข้างหน้าเขาเขวใช่ป่ะแล้วเราก็แทงเข้าไปเลยตรงนั้น ไอ้อูเทคมันไม่ทันระวังตัวเราก็ยิงเก็บไปได้หนึ่ง พอไปกันดีรู้ตัวก็หนี แล้วไอ้ วิทเบนมันก็วิ่งเข้ามามันก็แบบไม่ทันระวังตัวอีกก็โดนอีกหนึ่ง คือลำนี้มันปืนมันถามว่าแบบไม่แม่นก็คือพูดตรงๆว่าระยะไกลอ่ะมันไม่แม่นแต่ระยะใกล้มันยังโอเคอยู่เพราะมันเป็นแบบ Battle Cruiser Depression นะครับก็อย่างที่เห็นยิงใส่อูเทคเมื่อกี้ก็5ซีนะ ก็คือแบบหายไปเลยนะครับคือสุดยอดมาก โหดมาก <laughs> อย่างเมื่อกี้แล้วก็ได้จากพิทเบนอีก2แต่เมื่อกี้พิทเบนอ่ะจะต้องตายตั้งแต่ซันโว แรกๆแล้วแต่ผมยิงสูงไปเพราะว่าผมคิดว่าเขาจะเลี้ยวไงแต่เขาไม่เลี้ยวเขาวิ่งตรงกระสุนมันก็เลยทะลุข้างบนไป ก็เลยแบบไม่ตายในซันโวนั้นก็ช้าลงนะครับ ส่วนเมื่อกี้น่าจะออกไปตอนท้ายน่าจะออกไปเลยน่าจะแบบ คือเราเอา safe ไงเราเล่นแบบชัวร์เอาของอะไรเงี้ยคือถ้าเกมมันขาดเมื่อกี้ก็น่าจะออกไปเลยนะแบบพุ่งออกไปเลยแบบจบๆไป น่าจะได้แบบฟาร์มได้เพิ่มนิดหน่อยก็น่าจะขึ้นแสนได้นะครับไม่ได้แบบติดแงกอยู่ที่ ไอ้ 91,000 ไม่งั้นน่าจะถ้าออกไปก่อนน่าจะขึ้นแสนได้แล้ว แต่ใดก็ตามนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูเข้ามาฟังนะครับก็ เป็นกำลังใจ ให้กับช่องน้อยๆของผมก็ขอบคุณจริงๆนะครับ ก็วันนี้เรือก็ เป็นลำที่ไม่คาดคิดเหมือนกันว่า <laughs> จะเป็นลำนี้นะแต่ว่าคลิปหน้าจะเป็นเรืออะไรก็โปรดติดตามนะครับขอบคุณทุกท่านมากทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกการดูเนี่ยเป็นกำลังใจให้ผมตลอดเสมอมา ขอบคุณจริงๆนะครับผู้มีปัญญาทั้งหลายท่านผู้ประเสริฐทั้งหลายที่ เข้ามาดูนะอย่างน้อยก็ แค่ดูก็สนับสนุนช่องเราแล้วนะ <laughs> ตอนเนี้ยเพราะว่ายอดวิวมันเกิน100ผมก็ดีใจละ200นี่ผมก็ดีใจเลย300นี่ก็บอกเลยว่าขอบคุณครับอ่ะ แต่ใดก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามาดูเข้ามาฟังเข้ามาคอมเมนต์เข้ามา แสดงความคิดเห็นกันเต็มที่นะครับ ท้ายที่สุดนี้ก็ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับจนกว่าสายทานจะนำพา แล้วพบกัน วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ